สวัสดีค่ะ มากันแล้วค่ะกับรายการ Pop Up Live นะคะอ่ะวันนี้มาเจอกันหนึ่งทุ่มตรงแบบนี้นะคะ มาอยู่กับ Pop แอมธนากรสัจกุลนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนเพลงของเพลงขัดใจ เดี๋ยวเราจะได้เจอกับศิลปินตัวเป็นๆเจ้าของเพลงนี้กันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบเจอกันค่ะ ใครที่อยากจะมาอัปเดตข่าวสารนะคะ มาดูโชว์จากศิลปินย้อนหลัง หรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยกับเราเนี่ยคุณสามารถเข้ามาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ pop underscore tv แล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะ พร้อมทั้งกับ Twitter ที่ I love pop ที วี อ่ะแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูศิลปินย้อนหลังอย่างที่บอกเอาไว้เนี่ยคุณก็สามารถเข้ามาทาง YouTube Channel ของเราได้ค่ะ ที่ I love pop ที วี นั่นเอง แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าใครที่เป็นแฟนเพลง เพลงขัดใจที่ยอดวิวใน YouTube นี่แบบโอ้โหเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีหลายๆ คนไม่ว่าจะเป็นนักร้องที่เป็นแนว cover อยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะมีศิลปินบางท่านก็เอาเพลงนี้เนี่ยมา cover แล้วก็ร้องกันอยู่ใน YouTube เต็มไปหมดเลยนะคะ หรือว่าแม้แต่เราไปร้านอาหารไหนเนี่ยเราก็มักจะได้ยินเพลงเพลงนี้ร้องอยู่ทุกๆร้านอยู่แล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราจะมาเจอกับจั้มนะคะจาก COLORPiTCH นั่นเองค่ะ ซึ่งวงนี้เนี่ยแหละก็คือเจ้าของเพลงขัดใจนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้มาแค่คนเดียวค่ะ เขามาพร้อมกับเพลงที่จ้ำเองเนี่ยทำโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็ได้พี่ปลาทองจาก The Voice ซีซั่นสี่ค่ะ มาเป็นคนที่ร้องเพลงนี้ถ่ายทอดทุกๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เพลงนะคะ หรือว่าเนื้อหาของเพลง และที่สำคัญค่ะ ได้มือกีตาร์ระดับประเทศเลยนะคะ อย่าง Off ทรี ดี ค่ะ ก็มาเล่นกีตาร์อยู่ในเพลงเพลงนี้ด้วย และที่สำคัญได้พี่กุ๊กนะคะ หรือว่าพี่กุ๊กไก่ค่ะ จาก No One Else นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นมือคีย์บอร์ดนั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่าเป็นการรวมตัวกันของสุดยอดศิลปินนะคะ แต่ละแขนงมาอยู่ที่เพลงเพลงนี้ แต่ว่าจะเป็นเพลงอะไรแล้วเพราะขนาดไหนตอนนี้ไปเจอกับพวกเขากันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะศิลปินมาอยู่กับแอมแล้วเรียบร้อยค่ะ นั่นก็คือพี่ปลาทอง The Voice นะคะจ้ำ COLORPiTCH ค่ะ แล้วก็ Off ทรี ดีสวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นการรวมตัวกันนะคะจากหลากหลาย
ครับผม
โอ้โห แต่ว่าที่สำคัญคือคุณภาพมาก ๆ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ให้ทักทายแฟนรายการของเรากันหน่อยละกันค่ะ
สวัสดีค่ะปลาทอง The Voice นะคะซีซั่นสี่ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมจ้ำ COLORPiTCH หรือว่าจ้ำขัดใจครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมออฟออฟ ทรี ดี นะครับแชมป์กีตาร์โซโล่หลายหลายงานครับผม
นี่บอกแล้วว่าเป็นการรวมตัวกันของคุณภาพนะคะ
<laughs> จริงๆขาดอีกคนนึง
มาอยู่ที่นี่ใช่จริงๆค่ะอีกหนึ่งท่าน
ใช่ พี่กุ๊กครับพี่กุ๊ก No One Else อีกหนึ่งท่าน
นี่นะคะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมาถามสำหรับเรื่องของการมารวมตัวกันแบบนี้ก่อน
ครับ
อันดับแรกคือเริ่มจากจ้ำก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือผมเขียนเพลงหนึ่งเพลงไว้เมื่อตอนปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
โอ้ สิบปีพอด
สิบปีประมาณสิบปีได้ครับครับประมาณจนมาปีเนี้ย
ีค่ะ ค่ะ
ก็ไปเปิดรายการ The Voice ซีซั่นสี่ดู
ก็เจอเขา
นะครับคนแรกเลย
อ๋อ
คนแรกเลยครับ แล้วก็
เปิดศักราชมา น่ากลัวมาก
กดสี่ด้วย
ค่ะ
กดหารสี่คนด้วยครับ
อ่าใช่
ก็ผมไปเปิดดูพี่เขาคุ้นๆเหมือนอยู่ใน
อ่า
Facebook ผม
เออ
อ๋อเหรอ
เรามี Facebook กันแต่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ผม ไม่รู้ครับ
ใคร add ใครคะ
ผมอะ add
เออ
ผม add ไปนานมากแล้ว แล้วพี่เขาไม่รู้
เรา
<laughs>
คือ
ไม่รู้
ชัดเจนมากเออ
ครับก็ไป add พี่ปลาทอง แล้วก็ก็เห็นพี่ปลาทองอ่าประกวดอีกรายการหนึ่งอยู่
ค่ะ อืม
นะครับณตอนนั้น
ค่ะ
ผมก็ไม่ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากอะไรเงี้ยครับก็ตามคลิปพี่เขาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็พอพูดอ้าวพี่ปลาปลาทองปลาทองตอนแรกไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า พอขึ้นชื่อ
ทำไมคุ้นจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ปลาทอง ผมก็เลยไป search ในเฟซ
ค่ะ
ปลาทอง เขาก็ลงรูปว่าไปประกวดอ๋อใช่เลย
คนนี้แหละ
คนนี้แหละแล้วก็เลยแบบ
อืม
เฮ้ยชอบเสียงพี่คนนี้จังอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกจะ
ค่ะ
strong ไปทุกอย่างทั้งเสียงทั้ง
หมายถึงร่างเหรอ
หุ่นทั้งความสวยใช่
นางหน้าตาสวยมากคือตัวจริงอยากจะบอกว่าสวย
<laughs> ทั้งสวย
ขอบคุณค่ะ
มากนะคะยิ่งกว่าที่เขาล่ำลือกันอยู่ในโลกโซเชียลอีก
ครับ ครับผม
อ่า
ก็ไปเจอพี่ปลาทองแล้ว inbox ไปใน
ค่ะ
Facebook ลองดูว่าพี่ครับผมมีเพลงอยากให้พี่ร้องพี่มาร้องให้หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
คือแบบตัดสินใจลองลองพิมพ์เข้าไปว่าเขาจะตอบไม่ตอบผมไม่รู้
ค่ะ อ่า
ก็เลยลองทักไปแล้วพี่ปาก็
ก็ตอบกลับ
ก็ต่อ
ตัดมา
<laughs>
ก็ใจง่ายเนาะ
ฝั่งนี้ค่ะ ตอนที่เราเห็น inbox เด้งขึ้นมา ว่ามีบุคคลท่านนี้ทักไป พี่ปลาทองเกิดความรู้สึกยังไงบ้างคะ ณ
คือตอนนั้น
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
moment นั้นงงไหม
ไม่เรารู้จักเขาเพราะว่าก่อนหน้าที่เขาจะทักเรามานี่เหมือนกับวันนั้นมันในรายการมันจะมีคนใช้เพลงขัดใจของเขาเนี่ยไปไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็ยังเข้าไปแซวเขาอยู่เลยเพราะหลังๆเราก็เริ่มรู้แล้วเพราะเห็นเขาแปะเพลงนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงเพลงขัดใจบ่อยๆเราก็อ่ะรู้แล้วว่าน้องจ้ำเป็นคนเขียนเพลงแล้วก็เป็นคนร้อง
อืม อืม
แล้วพอน้องเขาทักมาเราก็เอ๊ะน้องเขาทักมาทำไมวะ
อ่ะ
แต่พอน้องเขาบอกว่าพี่ครับผมมีเพลงเพลงนึงอยากให้พี่ร้องพี่สนใจไหม
ค่ะ อ่า
เราก็ใจง่ายเลย
ร้องสิคะ
ร้องเลยจ้ะ
รออะไร
คือเพลงยังไม่ได้ฟังนะ
ค่ะ
เพลงยังไม่ได้ฟังยังไม่อะไรทั้งนั้น
อืม
แต่เราเชื่อว่า หลังจากไอ้เพลงขัดใจที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเราก็ชื่นชมเพลงของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเราเชื่อว่าเขาน่าจะมองเห็นอะไรในตัวเราที่ว่ามันเหมาะกับเพลงของเขา
ค่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ตบปากรับคำเลยค่ะ
ก็เลยเอาเลยเต็มที่
ใช
ใช่
อ่ะได้ท่านนี้มาแล้ว
่
ฝั่งนั้นล่ะคะ เขามาอยู่กับคุณได้ยังไงคะ
อันนี้เพื่อนเพื่อนสนิทครับ เพื่อนรักครับ
อ๋อเป็นเพื่อนรักกัน เพื่อนสนิทกัน
มาเอามาเป็นคนรับใช้ครับ
ครับผม
อย่างนี้นี่เอง
<laughs> ก็ไม่ใช่คือออฟในในเพลงทำได้แค่ทำใจเนี่ยออฟจะเล่นกีตาร์
ค่ะ อืม
นะครับ อัดทั้งกีตาร์แล้วก็กีตาร์โซโล่แล้วก็
ค่ะ
อยู่ใน YouTube เกี่ยวกับพวก
อืม
production อะไรทุกอย่างตากล้องตาเกิ้ง
อ๋อ คือเขาหมด
หมดเลยตัดต่อ
รับ
จริงๆ
อะไรทุกอย่าง
หน้าที่
จริงๆช่วยช่วยมาหลายหลายอย่างแล้วตั้งแต่คอนเสิร์ตเจอตั้งแต่คอนเสิร์ต ครั้งแรกของเขาที่เขาจัดเขาก็เลยชวน
ครับ
ค่ะ
มาแล้วก็เลยคุยเรื่อยๆมาคบหากันเรื่อยมาดูใจกันเรื่อยมา
ดูใจกันเรื่อยมานี่
ครับดีใจกัน
อ๋อนี่คือเขาแอบคบกันเนอะจริงๆแล้วอะ
กี่ปีแล้วคะ
มันหลายใจมากเลยครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
อ๋อเออเออเออ
ไม่ก็คือชวนชวนมาเล่นดนตรีด้วยกันนะ
เออเออเออ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เล่นดนตรีด้วยกันอยู่แล้วเล่นเล่นด้วย
ก็ออฟ ใช่
อื
กันก็เลยมาทำเพลงด้วยกันทำเพลงด้วยกันแล้วก็ออกไอเดียอะไรก็แชร์กันตลอดก็
ม
ใช่ครับ
เลยสนิทกัน
ก็จะมีในส่วนภาคดนตรีก็จะมีพี่กุ๊ก
อ๋อ
No One Else นะครับ
อ่ะ แล้วคุณไปเชิญชวนพี่กุ๊กเข้ามาได้ยังไงคะ
ก็คืออยู่ราชบุรีด้วยกันครับ
ราชบุรีอยู่แล้ว
อ๋
เป็นคนราชบุรี
อ๋อก็อยู่ราชบุรีผมก็ทำงานอยู่แล้วแต่จริงๆผมเป็นคนแม่ฮ่องสอนครับ
อคนราชบุรี ค่ะ
เป็นคนเหนือ
อืม
ครับก็ออฟเป็นคนราชบุรีแต่ผมไปทำงานที่ราชบุรีครับเป็นทหารอยู่
ค่ะ
ครับก็เลยแบบ
อ๋อ
เจอกัน
เจอกับพี่กุ๊กพี่กุ๊กก็เล่นให้กับหลายๆคนอย่างพี่สแตมตอนนี้เล่นให้กับพี่ลิปตา
ค่ะ
อืม
พี่
อืม
วงลิปตาพี่ป๊อต
ป๊อต อืม
อ
The Voice ด้วยคืรับพี่กุ๊ก
ม
อ่าใช่
อืม
ครับผม
มารายการเราบ่อยค่ะ
อ่าพี่กุ๊กใช่ไหมครับ
เราเจอกันบ่อยค่ะ
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละค
พี่ปุ๊ก
<laughs> เราเจอกันจนคุ้นเคยอย่างนี้นะคะอ่ะแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องเพลงนี้เลยดีกว่า
รับ <laughs> ครับผม ครับผม
นะคะ กับเพลงที่เอาพี่ปลาทองนี่แหละมาร้องในเพลงนี้มีชื่อเพลงว่า
ครับผม ทำได้แค่ทำใจครับ
ทำได้แค่ทำใจเรารู้อยู่แล้วว่าจุดเริ่มต้นของเพลงก็คือแต่งเก็บเอาไว้แต่ตอนนั้นคือแรงบันดาลใจในการแต่งล่ะคะนอกเหนือจากน้องคนนั้นอ้าวคุณไม่ได้อกหักคุณไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีครับ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่เหมือนขัดใจขัดใจนี่แบบว่าไปจตุจักรแล้วไปเจอคนนั้นแล้ว ก็เลยจะไปขอพินเขาขอพินอีกละเก่าไปไหม
ขอพิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขัดใจเนี่ยขัดใจเดี๋ยวเราฮึบเก็บไว้
แบล็คเบอร์รี่เลยเหรอจ๊ะ
มาโอเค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 ก็
ก่อนเดี๋ยวเราจะมีมาคุยกันเรื่องของเพลงขัดใจเพราะเพลงคุณดังมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
นะคะ
ก็ไม่มี
อ่า
moment อะไรเลยครับก็เป็นน่าจะเป็นคำที่คน
ค่ะ
เราเจอบ่อยๆอ่ะก็คือทำอะไรไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
มันทำอะไรไม่ได้มันต้อง
ทำใจเหอะ
ก็ทำได้แค่ทำใจ
ทำใจอย่างเดียวอะครับมันสุดสุดท้ายมันต้องทำใจอยู่แล้วเลยผมก็เลยตีความหมาย
ค่ะ
กว้างๆว่า ส่วนใหญ่คนจะมองถึงความรัก
อืม
นะครับเราก็เลยเอาความรักนี่เป็นตัวแทนของการทำใจแต่จริงๆมันก็ทำใจทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรทุกอย่าง
ค่ะ อ่าถ้ามันไม่ได้สมหวังอย่างที่เราต้องการมันก็ต้องทำใจ
น้ำ
ค่ะ
แหละ
หนักเพิ่มก็ทำใจแล้วครับ
โอ้อย่างนั้นจับพุงด้วยหนึ่งทีนะคะ
<laughs> ครับก็ประมาณนั้นครับก็เขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้น้องเบนร้องตอนนั้นนะครับ
เออ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อัดเก็บไว้จนแบบว่าเวลาผมเขียนเพลงให้ใครเนี่ยผมจะจับเสียงของคนนั้น มาอยู่ในประโยคของเพลง
อืม อ่าฮะ
ว่าเนื้อเสียงเขาเหมาะไหม
อ๋ออ่ะแล้วพออันนั้นคือแต่งไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว
ใช่
แต่ว่าพอมาตอนนี้เปลี่ยนนักร้องอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อบ้างไหม หรือว่า sound ดนตรี
อ่าซาวดนตรีเปลี่ยนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าทำนองเดิมที่เป็นเพลงไทยดิ้ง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 เนี่ยผมคิดมาตั้งแต่ต้นละนะครับแล้วก็อ่าพี่ปาเสียงคือตอนแรกเราต้องหาลายเซ็นของของนักร้องแต่ละคน
อ๋อ อ่าค่ะ
ของพี่ปาจะมีอ่าอะไรนะสไตล์ไอ้ยะไอ้ยะ
นางชอบเรียกว่าไอ้อะซึ่งปาก็
คือยังไงอะ
ไอ้ยะคือ
ยังไม่รู้จนถึงทุก
อะไรคือไอ้ยะ
คือเวลาร้องเพลงไม่มีทางยื้อให้เธอนั้นอยู่ตรงนี้
วันเนี้ย อ๋อแล้วเห
ห่างเสียง
อ๋อ
อ่า
ห่างเสียง
รอ
ตวัด
อ่า
หางเสียงตวัดลงผมก็เลย
ตวัดหางอ่า
แต่ยังไม่รู้ตัวเลยอะว่าเรามีไอ้อะ
ไม่รู้ตัว ใช่คือเวลาเวลาร้องอยู่ในห้องอัดจะจะจะชิลกันมากแล้วแบบจะมีผมก็เลยแบบไอ้ยะสไตล์
ค่ะ
ไอ้อะสไตล์
ไอ้ยาสไตล์การ
เจ๊ ยะเจ๊ยะ
การรวบคำรวบประโยคของเขาอืม
อ่าอันรวบคำอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่าเนี่ยเป็นลายเซ็นของพี่ปาผมก็จะจับมาอยู่ในเนื้อเพลงว่าได้ได้ได้ซึ่ง
อืม
ในการร้องต้องถามพี่ปาว่ายากไม่ยากมัน
โหพี่ปาดีไซน์การร้องเองด้วยไหมคะ
ยาก ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ยากมากค่ะ ด้วยความที่ความความที่เพลงมันคำน้อยเพลงมันจะเข้าใจง่าย
อ่า
คนแต่งง่าย
อ่า
คนฟังฟังง่าย แต่คนร้องยาก
ค่ะ เพราะว่ามันจะต้องมีการลากเสียงการ
ใช
ใช่ครับใช่ใช่
เอื้อน่การอะไรอย่างนี้เนาะให้มันเข้ากัน
แล้ว แล้วเมโลดี้มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะค่ะแล้วไอ้ไอ้ไอ้ตัวลงก็ไม่ยาก
ค่ะ
แต่ไอ้ตัวขึ้นดันยาก เช่นยื้ออย่างเงี้ยคำว่ายื้อหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยากอะที่หรือมันเป็นคำปิดอะที่มันต้องแบบมันไม่ใช่อ้าอย่างเงี้ยมันเป็นอีเข้าไปข้างในเราเวลาเราร้องเราก็ต้องแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า ค่ะ
กลัวว่ามันจะ
ไม่ถึงบ้างเสียงไม่ออกบ้างอะไรอย่างนี้
ปิ้นมากเลยแต่ละที ใช่
ใช่ครับ
เนาะ
ค่ะแล้วเราก็ต้องดีไซน์ทำให้ทำให้มันมีกิมมิคในเพลง เช่นแบบคำว่าดันแล้วก็ดันอ่าเล่นนิดๆหน่อยๆในเพลงให้คนคน
ค่ะ อื
อ่านี่แหละเห็นไหม
รู้สึกว่า
ม
สไตล์สไตล์ไอ้ยะสไต่ล์ไอ้ยะ
ใช
ชอบสไตล์ไอ้ยะ
เก๋อ่ะไม่ธรรมดาเลยอ่ะชอบ
<laughs> ให้คน เออให้คนให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลว่าอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ใช่ให้มันน่าสนใจมากขึ้นมากกว่าเพลงเศร้าทั่วไป
อืม
ค่ะ
มีท่อนไหนที่ยากที่รู้สึกแบบโอ้ดีไซน์ยากจังเลยฉันพยายามมาเป็นวันๆเลยมัน
นี่ถามตรงคำถามมากเลย
อยู่ในนั้นมาเกือบชั่วโมงเลยอ่ะกับ
ดีจริงๆด้วยอืม
อ่า
คำว่าหยดนี้
หยดนี้นะครับ
<laughs> หยดเนี้ย
คำว่าหยดคำว่าหยด
เกือบครึ่งชั่วโมงครับ
ใช
แค่คำเนี้ยเหรอคะ
ท่อนเนี้ย่
อืม
ใช่
ให้หยดน้ำตา
ตา หยดนี้เนี่ย
หยดนี้
เห
ยาก
แล้วปาก็จะ
รอ
มากครับ
มาใช่ให้หยดน้ำตาหยดนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปเรื่อยๆแล้ว
ไม่ได้ ประมาณเกือบชั่วโมง
จะบอกหยดพี่หยดหยดอยู่อย่างเงี้ยก็คือเถียง
กดกดตัวน้องแล้วคิดดูกด
เชียร์เชียร์กันสาม
อ่ะ
กดเป็นโนไว้ให้ค้างตัวหยดหยดอะไรเงี้ยก็
คน อืม
มันยากนะหลายๆคนฟัง
ยังไม่ไม่ถึงเลยอะไรเงี้ย
พูดไม่ได้
อาจจะคิดว่ามันง่ายก็หูก็ฟังแล้วก็
ใช่
เออเอ
ออกเสียง
แต่พอ
อ
มาสิ
แต่พอร้องได้ปั๊บก็จะติดไปเลยก็จะร้องได้ไป
ใช
อ่า
เลย
่แต่
ค่ะ
ซึ่งคนอื่นคนอื่นร้องได้ตั้งแต่แรกแล้ว
กว่าจะได้
ตายแล้ว
เลวนี่ว่าฉันเหรอ
ไม่ใช่คือแบบว่าคือบาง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 เมโลดี้เนี่ยครับบางบางทีคนเขา
เออ ค่ะ
เออ
นักร้องเขาจะจำเมโลดี้ที่ควรจะไป
มันควรจะ
เออ
ควรจะไปแต่ว่าเราดัน
ต้องลากเสียงไปตรงนั้นอ่า
เราเป็นดันทุลังอยากได้โน้ตตัวเนี้ย
อืม
เธอต้องขึ้นไปให้ได้นะอะไรอย่างงี้ใช่
แต่ครั้นี้ให้เขากลับไปอันเก่า
เออ
ไหม
เดิมไม่ได้แล้วนะเขาจะเป็นอัน
เออจำไม่ได้ละ
อันเนี้ยเขาจะเป็นอันใหม่นี่แหละ
อยู่นั่นเป็น
คือเมมไว้แล้วไง
ใช่เมมไว้แล้ว
ถ้าไปยัดอะไรอันใหม่เดี๋ยวจะเพี้ยนไปมากกว่าเดิมแล้ว
จะเปลี่ยนมา
ใช่ค่ะ
จะไม่ไปกลับไปที่เดิมแล้ว
น่าจะยากสุดครับซึ่งซึ่งท่อนอื่นน่าจะยากกว่านี้กลายเป็นท่อนนี้ยากสุดและยิ่ง
ใช่
ค่ะ
ท่อนเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนคีย์แบบ peak peak อะไรเงี้ย
อ่า
สบายเลยผมอยู่ในห้องอัดที่แบบ
ชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โหแบบโหเราเลือกคนมาถูกแล้วอะไรอย่างงี้
อืมแต่ว่ามาพูดถึงมิวสิกวิดีโอบ้างดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ นี่ต้องถามออฟครับถ้าเรื่อง music อะไร
เรากำลังรอพระเอกอยู่
ค่ะ
เรารอพระเอก
รอพระเอกจริงๆจริงๆวางไว้จริงๆจะมี เอ็ม วี ครับ
อืม
แต่ว่า
ครับแต่แต่ตอนนี้เป็น เอ็ม วี เป็นเป็น
Music
ลิก
เป็นเป็น
Lyrics ค่ะ
อืมใช่
อ๋อเป็นตัวเนื้อ
ครับผม
ใช
ใช่ครับ
ก็คือ
อืม่
จะเป็นเนื้อเนื้อเพลงพร้อม
ค่ะ
พร้อมอธิบาย
วิดีโอ อีกหนึ่งส่วนแล้วอธิบายว่าใครเป็นใครสี่คนทั้งหมดสี่คนเป็นใครกันบ้างทำงานอะไรกัน
ใครเป็นใครในการทำงาน
อ๋อ
บ้างมีเบื้องหลังเบื้องลึก
แต่ว่าเราวางเอาไว้ว่าเราจะทำ เอ็ม วี ให้กับ
ทำครับ
ใช่ครับ
เพลงนี้
ทำแน่นอนครับ
มีการคิดในหัวคร่าวๆหรือยังคะ
ค่ะ
มีครับ
มีครับแต่ว่า
แต่ว่ารอ
ต้องให้พี่ปานะครับแล้วก็เลือกพระเอก
ใช่ให้หนูหนูเนี่ยเรื่องมากปานี่แหละ
เพราะว่าเพราะนางเอกไง นางเอกนางเอกให้
<laughs>
นางเอกอยู่แล้ว
เลือกพระเอก
เป็น
อ่า
เป็นนางเอกเองครับ
นางเอก ต้องหาพระเอก
ใช่
เพราะว่าเรางบน้อย
ก่อน
ต้องหาพระเอกก่อน
ครับเราทำกันเองครับ
พี่ปาพี่ปาแลซ้ายมาพระเอกไหวไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
นี่ไงให้เจ้าของเพลง
ก่อน
เออเจ้าของเพลงพระเอก
เป็นพระเอกสิคะ
ไม่ไม่เป็นครับ
แกฉันจะยืน
หน้าตาดูละเหี่ยใส่กันมาก
ใช่
จะ
เลยอ่ะ
ดูละเอียดโอ้โห
ยืนแบบ จะร้องไห้ออกไหมนี่คือประเด็นนะจะทำหน้าเศร้าออกไหมไม่เจอหน้ากันแล้วก็หัวเราะ
ทำใจไงถ้าถ้าเจอพระเอกคือทำใจแล้วรู้ชื่อทำใจเลยถ้าถ้าหันมาทางนี้
เออ เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะทำครับเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะอีกหน่อยจะมีโปรเจกต์อะไรแบบนี้ออกมาอีกไหมคะกับการทำเพลง
มีครับเดี๋ยวมีซิงเกิลต่อครับเดี๋ยวผมร้องเดี๋ยวผมร้องบ้างครับ
อ๋ออันนี้คือร้องเองบ้างแล้ว
เออเออเออ
ร้องเองบ้างครับเขียนเพลงไว้
แล้วตอนนี้เราเราหาศิลปินหน้าใหม่ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมก็เรากำลังคือตอนนี้เพลงทำได้แค่ทำใจเนี่ยคือเราปล่อยมาแล้วแล้วเราก็ต้องการหาศิลปินหน้าใหม่จากการที่
อืม
cover เพลงนี้
อ๋อ
cover เพลงนี้เลย
เพราะฉะนั้น cover กันให้เยอะๆนะคะ
มีรางวัลด้วยครับ
ใช่ใช่
เผื่อว่าคุณจะได้มาอยู่กับพวกพี่ๆเขา
ใช่ใช่
ใช
ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มศิลปินคุณภาพอีกหนึ่งกลุ่มของประเทศไทยที่อยู่รวมตัวกันเนาะ
่
โอ้โห
น่าชื่นใจมาก
คุณค่ะ
ขนาดนั้นเลยครับขอบคุณครับ
นะคะ เออการทำเพลงเพราะๆแบบนี้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้มาฟังขัดใจแบบสดๆเลยนะคะแล้วก็ได้ฟังเพลงใหม่ที่พี่ปลาทองร้องกันด้วย
ขอบคุณอีกทีครับผม
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงกันค่ะขอคนละหนึ่งเหตุผลทำไมแฟนๆจะต้องมาเลือกฟังเพลงจากพวกพี่ๆด้วยคะ
คือสำหรับปานะคะปารู้สึกว่านอกจากที่จะได้ฟังเพลงเพราะๆจากสิ่งที่เราตั้งใจทำแล้วเนี่ยทุกคนจะ ได้ใจเราไปด้วยเพราะว่าในทุกๆเพลงที่เราทำเราใส่ใจลงไปในนั้นค่ะ
อืม
โอ
นี่
อื้อหือ้
พูดไปหมดเลยแล้วทำไงเนี่ย
เลิศอยู่นะ นี่ห้ามซ้ำนะ
ครับ
เอาสองเลยนะ
ค่ะห้ามซ้ำนะ
ฉันชนะเลิศพูดเลย
เออ
โอเค
ผลสุดท้าย
ก็ เข้ามา subscribe กันนะครับเพราะ subscribe น้อยมากครับแล้วก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากันครับว่าเจ้าของเพลงแต่ละเพลงมันคือใครกันบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สนับสนุนพวกเราที่ไม่มีค่ายเพลงนะครับ
อืม
ออกตังกันเองนะครับในการทำทุกอย่างแล้วก็ รวมใจกันมาทำนะครับต้องขอบคุณทั้งทีมงานของทีมงานของผมด้วยที่อยู่ราชบุรีนะครับไม่
ครับผม
ค่ะ
ว่าจะเป็นทั้งทีมงาน sound ทีมงาน ทุกคนนะครับ
อัพ
อืม
ที่ที่มาช่วยกันตลอดนะครับก็พวกเราเป็นกลุ่มที่อบอุ่นเวลาอยู่ด้วยกันก็จะเฮฮาปาร์ตี้
ค่ะ
ซ้อมดนตรีนัดซ้อมดนตรีเสร็จปั๊บซ้อมดนตรีประมาณชั่วโมงนึงนอกนั้นกินครับ
กิน
อ๋ออย่างนั้นเลย
เราเป็นทีมที่
ถ้าเป็นไปให้เรา
ค่ะ
กินค่ะเออเรา
กิน
ดีค่ะ
happy กับการกินนะคะ
ก็ทำให้มีความสุขนะครับเล่นดนตรีให้มีความสุขแล้วก็
ค่ะ
cover เพลงทำได้ก็ทำใจได้นะครับ
อืม
ทำทุกวิถีทางให้เราเห็นเราไม่เอายอดไลค์
ค่ะ
คลิปอะคลิปคุณจะแสนไลค์เราก็ไม่เอา
เราเอา ที่ให้คุณร้องแล้วคุณก็เอาเต็มที่
ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าคุณเหมือนที่ผมรู้สึกกับพี่ปาตอนแรก
คุณทำให้ผะอืดผะอมได้เนี่ย
ต้องรู้สึกผะอืดผะอมเออ
นั่นแหละ
ใช่เหมือนที่ผมรู้สึก
นั่นแหละ
ต้องเอาให้วางช้อนแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำให้ได้
กับพี่ปาตอนแรกอะ
ดูน่ากลัวเนาะเหมือนที่ผมรู้สึกกับพี่ปาตอนแรกแต่ผะอืดผะอมอะ
เนาะ
อ่านั่นแหละมันดีนะมันดีนะนะครับก็ส่งมาแล้วกันนะครับ
เออเออโอเคโอเคโอเค
ค่ะ
ก็ฝากเพลงขัดใจแล้วก็ทำได้แค่ทำใจครับดาวน์โหลดทุกช่องทางที่ดาวน์โหลดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีทุกช่องทางครับ
ค่ะอ่ะออฟครับ
หมด
หมด คือ
หมดเกลี้ยง
เพจฝากเพจฝากเพจ
ฝากฝากแล้วกันว่าทุกคนผมพี่ปลาทองจ้ำพี่กุ๊กตั้งใจทำมันจริงๆทุกขั้นตอนทุกกระเบียดนิ้วหรือผมต้องเสียตังค่า เค เอฟ ซี เลี้ยงก็ยอมครับผมแต่ว่าณที่เนี้ยผมจะบอกว่าผมตั้งใจทำกันเพื่อให้คุณภาพออกมาดีแล้วก็ทุกคนสื่อสารได้อย่างครบถ้วนในความรู้สึกที่เราบรรยายไป
อืม
ค่ะ
แล้วก็ยังไงฝากเพจ พี่ปลาทอง
ค่ะ
พี่จ้ำ ออฟ ทรี ดี และอย่าลืมจ้างงานกันเยอะๆนะครับผม
อ่า ครับผมเดี๋ยวนี้สำคัญมากครับ
สิ่งสำคัญมาก
ค่ะ
นี่สำคัญครับ
คือในเมื่อที่เรียกว่าน้องๆไปดู YouTube กันเยอะๆ ก็ต้องมาจ้างศิลปินตัวจริงไปร้องกัน
ใช่
ใช่
เยอะๆนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ครับผม
อย่างนี้นะคะ
ครับใช่ครับ ไม่แพงครับไม่แพงครับ
เออ
ไม่แพงครับบอกเลยไม่แพงครับ
เออ
เบอร์เบอร์บงเบอร์อยู่ใน channel ครบเลย
เบอร์ ใช่ครับอยู่ใน channel ครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าทางรายการขึ้นให้หรือเปล่าด้วยนะครับ
ครบเลยครับผม
เอาแฟนเพจชื่ออะไรของแต่ละท่านยังไงบ้างคะ
ของปลาทองก็เป็นปลาทองธัญนันท์ค่ะหรือปลาทอง The Voice อะไรอย่างเงี้ยก็จะขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ก็ขึ้นเลย
ของผมก็จ้ำครับจ้ำขัดใจเลยครับจอจานไม่หันไม่โทรมาม้าขัดใจ
ค่ะ
นี่ครับจ้ำขัดใจเลย
นี่ ค่ะ
ของผม off A O F เลขสามแล้วก็ตัว D guitarist
อ่าก็จะเข้าไปเจอเลย
อัพทีดี ใช่ครับ
เข้าไปเจอครับ
ค่ะ อย่างนี้เพลงดาวน์โหลดได้หรือยังคะ
ดาวน์โหลดได้ครับที่
ใน iTunes
ช่องทางไหนยัง
iTunes
ค่ะ
ไงคะ
J iTunes ตอนนี้ค่ะ
iTunes iTunes เค เค Box Deezer
อ๋อ
จุก Line Music ได้หมดครับแต่ว่าดอกดอกจันเดี๋ยวสักพักระบบกำลังขึ้นเพราะว่าเพลงเราเพิ่งปล่อย
อ่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องรอกันหน่อยละกันนะคะอ่ะ
ครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เราทำความรู้จักกับทุกๆท่านได้อย่างเต็มที่มากแล้วก็เพลงเพราะมากจริง
ละเอียดมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนนี้ขอขอบคุณก่อนละกันขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะค
ครับขอบคุณ
ขอบ
ะ
ครับขอบคุณคร
คุณค่ะ
เอาล่ะ แต่ว่าแฟนๆรายการของเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ับ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ พี่ๆเขายังคงอยู่กับเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังกัน เดี๋ยวกลับมาค่ะกับรายการ Pop Up Live ค่ะ